เล่นซ่อนแอบเหรอ โป้งกูจับได้แล้ว
กูไม่ได้แอบมึง
ไม่อยากประกวดก็บอกเพื่อนไปดีๆดี หนีมาแบบนี้ จะหนีไปตลอดเลยไง
ไม่ชอบคุยกับคนอื่น
ลงกูด้วยปะจะได้ไป
ไม่รวม
แล้วไป แล้ว นี่จะอยู่ในนี้ถึงเมื่อไหร่อะ ต้องรอให้เพื่อนกลับไปกันหมดเลยปะ
ไม่
แล้ว
แค่รอให้มึงหาเจอ
รอกลัว
อืม
รอคุณทำไมอะ
ก็มึงมองเหมือนจะตามมา
มึงอ่านสายตากูได้เหรอ แล้ว ถ้ากูไม่ตามมามึงจะอยู่ในห้องน้ำจนถึงเช้าเลยปะ
แล้วมึงก็มา
อ๋อ จริงแต่
จะกลับเลยไหม ต้องอยู่ทำอะไรต่อไป
ไม่ นะ แต่ว่า หิวข้าวอ่ะ
น่ารำคาญ
แต่จะไปกินด้วยกันใช่ปะ มึงชอบกินนมเหรอ
รู้ได้ไง
ก็เห็นเมื่อคืนมึงก็กิน
จับผิดเหรอ
เขาเรียกว่าสังเกต เป็นรูมเมทกันก็ต้องหัดเรียนรู้กันเอาไว้บ้าง อยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขไง
เรียนรู้
อืม
และที่ผ่านมาเนี่ยมึงรู้อะไรเกี่ยวกับกูบ้าง
ก็หลายอย่างนะ มึงชอบกินนม รสจืดนะใช่ไหม มึงผูกเนคไทไม่เป็น ไม่เก็บที่นอน ชอบใส่ชุดนอนลายสัตว์โลกน่ารักสีเหลือง
กูไม่ได้ชอบ พี่อาร์มซื้อให้
เออนั่นแหละเหมือนกันมึงพูดน้อยแต่ก็ด่าแรงอยู่เคยโดนละ อืม คนอย่างมึงอะอ่านยากอะ น่าจะต้องใช้เวลามากกว่านี้หน่อย
เหรอวะ
เอออีกข้อหนึ่งที่สำคัญ มึงหลับได้ในที่สว่าง ซึ่งกูชอบข้อนี้มาก
ชอบ
อืมชอบมาก
มึงกำลังบอกว่า มึงชอบกูอะนะ
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย ว่าแต่มึงเหอะรู้อะไรกับกูบ้างอะ
จำเป็นด้วยเหรอ
โอ้โห คำตอบโคตรโดนใจ มึงนี่เป็นคนไม่โกหกคนจริงๆด้วย